สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสับขาล้อผมวันนี้มีแนวทางฟุตบอลมาอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนสองครับผม เป็นเตเลนิเฟ่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเอสปันยอครับผม ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังนะครับของทางด้านเตเลนิเฟ่นะครับของทีมเจ้าบ้านนะครับชนะสามครับแพ้สองครับแมตช์ล่าสุดนะครับแพ้สปอร์ติ้งกิคอนไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัด หลังของทางด้านเอสปันยอนะครับชนะสี่ครับแพ้หนึ่งนะครับแมตช์ล่าสุดเสมอเอลเดนเซ่ไปสามประตูต่อสามครับผม เรามาดูแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมที่เคยพบกันนะครับเป็นเอสปันยอนะครับเสมอให้กับเตเลนิเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม ทัศนบอลคู่นี้นะครับมองแนวทางไปที่ทีมเยือนครับเอสปันยอครับผมดูจากสถิติและฟอร์มการเล่นน่าจะดูดีกว่าดีกว่าของทางเตเลนิเฟ่แน่นอนครับผมพี่ๆน้องพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับปัดขวาไม่ได้เลยครับผมทางเข้ามีให้อยู่หน้าช่องแล้วครับผมมีกลุ่มนำเล่นให้ครับมีกลุ่มทีเด็ด มีกลุ่ม วี พี ให้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นบอลทำเงินหรือว่าจะเป็นตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการนะครับมีให้เด็ดๆทุกคู่แน่นอนครับผม ส่วนคู่นี้นะครับทัศนบอลไปที่ ทีมเยือนครับเอสปันยอคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ